ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่โอ้ขมวักเอาเลยบ่ไปไหนนี่ไปไหนนี่นี่ครับเริ่มแล้วครับเขาช่องตะโกรถหลายขึ้นเรื่อยๆนั่นนี่ขึ้นเรื่อยๆนี่เราเบิ้งเอาครับแคบบ่ ต่างจากไอ้เขาปักก้อนหนานี่บ่ที่ผมถ่ายคลิปที่ผมรีวิวไว้ทุกคนลาดยางบักตอยแล้วไปบ่ทันได้แล้วนะครับลาดยางบักตอยบ่ทันได้แล้วเหลือตรงกลาง มองเล่นน้ำ นี่เห็นว่าจะมีมองจุดเล่นน้ำอยู่นั่นเห็นว่า น้ำปุ่นนะซ้ายมือเขานั่นแหละครับผม สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮา มื้อนี้ผมจะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศทั้งท้องถนนจากเขาช่องตะโก ไปอำเภอโนนดินแดงโอ้ที่แน่ๆอากาศฮ้อนฮ้อน เนี่ยผมกำลังจะพาทุกคนขึ้นเขาช่องตะโกปริมาณรถหลายนะทุกคนมื้อนี้ รถหลายวันอาทิตย์นะผมถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เที่ยงกว่าเที่ยงเคิงแล้ว ฮ้อนอย่างฮ้อนเลยอะ ไปเบิ่งน้ำกันว่าอากาศฮ้อนๆจังซี่ถนนเป็นยังไงละอุแท้แน่นอน เป็น FC หลายท่านบอกว่าอยากเห็นบรรยากาศจากเขาช่องตะโกไปหาอำเภอโนนดินแดงเป็นยังไง ที่สำคัญทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดส่งดาวได้เด้อมีปุ่มดาวอยู่สามารถกดส่งดาวได้มียังเนาะข้างหน้านี่นี่ครับเริ่มแล้วครับเขาช่องตะโก รถหลายขึ้นเรื่อยๆนั่นนี่ขึ้นเรื่อยๆ ก็ค่อยๆขับค่อยๆไปเด้อทุกคนเดินทาง ขอให้ทุกท่านทุกคนนี่เดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยเด้อ ถนนในเขาช่องตะโกก็บ่ค่อยเรียบปานใดนะ ถือว่า ยังขรุขระอยู่ นี่ครับขึ้นเรื่อยๆ ช่วงเทศกาลนี่ผมคิดว่ารถน่าจะแน่นกว่านี้นะนี่แค่เริ่มนะฮะจริงๆไม่ได้เริ่มดอกมันนี่วันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์พ่อแม่พี่น้องก็ยังเดินทางอยู่เพราะว่าจะกลับมาบ้านในช่วงเสาร์อาทิตย์ นะอากาศร้อนๆไปสิต้องดูแลสุขภาพทุกคน ผมเองนี่โอ้อยากจะฮ้องไห้เหลือเกินมันฮ้อนมันละอุนะขอแทรกขึ้นไปในเขาช่องตะโก หลายคน บ่เคยผ่านมาถนนสายนี้ก็นี่เราเบิ้งเอาครับแคบบ่ ต่างจากไอ้เขาปักก้อนหน้านี่บ่ที่ผมถ่ายคลิปที่ผมรีวิวไว้ทุกคน ก้อนหน้านี่โอ้โห เขาช่องเขาปักอะถนนเขาปักนี่ถนนกว้างกว้างครับโอ้รถหลายนะทุกคน ถือว่าหลายนะถือว่าหลายเพราะว่าวันอาทิตย์ อย่างมอไซค์ก็ซิกแซกซิกแซกไปได้อยู่ในระดับหนึ่งนะแต่ส่วนรถใหญ่นี่ก็จะขึ้นเรื่อยๆรถตำรวจ <laughs> บ่รู้ว่าตำรวจโรงพักใดบ่มีป้ายบอกว่า จังหวัดไหน นี่ละโอ้ยอากาศร้อน เป็นตะฮ้อนเนาะนั่งท้ายกระบะนี่ไหม ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ โอ้ขอหมวกเอาเลยบ่ <laughs> ไปไหนนี่ไปไหนนี่ ไปเขื่อนลำนางรองโอ้โหคนกำลังหลายเลยไปเลยไปเลย ไปเล่นน้ำบ่ ไปเขื่อนลำนางรองคือกัน คนหลายคนหลาย ไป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 ครับ เพิ่นกำลังจะไปเขื่อนลำนางรองนะทุกคน <laughs> ไปทางเดียวกันไปทางเดียวกัน นี่ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้เขาต้องขึ้นขัว โหรถหลายนะครับขาลงรถหลายอยู่ถือว่ารถหลาย แสงรับบาทนี่ นี่ละเห็นบ่ช่วง อากาศร้อนๆไปสิหลายคนหลายท่านก็จะไป เล่นน้ำอยู่เขื่อนลำนางรองเด้อเขื่อนลำนางรองอยู่ไหนนั่นแหละเดี๋ยวพาทุกคนไป <laughs> หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นผ่านซื่อๆโนนดินแดงมีเขื่อนลำนางรองเด้อทุกคน ผ่านซื่อๆนี่ต้องแวะต้องแวะมีหม่องพักรถ มีร้านอาหารร้านขายมีร้านอาหารนะทุกคนมีน้ำเล่นพร้อมเป็นจังไดนั่นไปเบิ้งเป็นพอดีเลยว่าไอ้ที่จะเบิ้งถนนจากเขาช่องตะโกไปโนนดินแดงเนี่ยพาไปเบิ้งเขื่อนลำนางรองพอดีนี่โอ้โหร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุในเขาช่องตะโกขอแซงเลยด้วยครับผม กะ มอไซค์ก็จะได้เปรียบ รถใหญ่ในระดับหนึ่งนะเวลาขึ้นลงมันจะสะดวกกว่านะฮะ แต่ว่ากะฮ้อนนะทุกคนบอกเลยว่าฮ้อนฮ้อนแห้งนะดวงอาทิตย์บ่พอ ไอโลอุจากผิวถนนอีกว่าตะเนี่ยโอ้ยอีพ่ออีแม่ฮ้อนคักฮ้อนแน่ มาจังหวัดใดบ่ฮ้อนคอมเมนต์มาเบิ่งดูครับ <laughs> จังหวัดใดบ่ฮ้อนในช่วงเนี่ยครับมื้อนี้นะฮะเดือนมีนาผมถ่ายคลิปนี่ก็วันที่26มีนา2566ช่วงเที่ยงเลย เนี่ยอากาศบ่ อยากสิฮ้องให้ว่าจะเอารถเก๋งออกมาถ่ายคลิปกับ รถเห็นรถมันหลาย ถ้ารถหลายนี่คิดว่าสิบ่ได้ไปได้มาได้คือกันล่ะครับกับท่านผู้ชมเนี่ยที่ต่อแถวขึ้นเรื่อยๆมอไซค์ยังว่าแบบปืดปาดขึ้นได้ในระดับหนึ่งอะนะ โอ้โหตกใจหมดฟอร์ดเรนเจอร์ดุดันไม่เกรงใจใครบ่เกรงใจซูซูกิคันข้างนี้เลย <laughs> ซูซูกิคันข้างนี้คันข้างหน้านี่เพิ่นลบยังไวเลย เข้ามาในเขตอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะครับภูเขาไฟมีฮอดไดโนเสาร์ ไปยอดเบิ้งบรรยากาศถนนที่กำลังสร้างอยู่หม่องใดแน่ขยายอยู่หม่องใดแน่ นี่ละสิพาทุกคนไปเบิ้ง เพิ่นบ่ตั้งด่านมื้อนี้ นี่ก็จุดพักรถขวามือเฮานี่โอ้ห้องน้ำห้องท่ามีหลายหม่องหลายจุดเด้อทุกคนผู้ใดผ่านไปผ่านมาแวะพักได้ นี่เห็นไหมเนี่ย ป๊าบ รถซิ่งรถซิ่ง ควันดำปุ๊ดเลย ออกจากไอ้สี่เลนมาก็เหลือสองเลนเนี่ยครับข้างหน้าเฮาบ้านลำนางรองนี่เพิ่นกำลังจะเตรียมเฮ็ดเป็นสี่เลน กำลังจะเป็นสี่เลนเด้ แต่ผมคิดว่าบ่น่าจะแล้วทันก่อนฮอดสงกรานต์ดอก เพราะในช่วงสงกรานต์นี่อีกบ่จักมื้อก็สิฮอดแล้วนี่บ่ถึงเดือนครับผมนี่ เห็นบ่นี่ สี่เลน พุนละน่าจะสิ้นปีพุนละจะได้ใช้อยู่ในช่วงพี่น้องเดินทางกลับบ้านช่วงปีใหม่ นี่โอ้ แดดแห้งไปสิรถแมคโครลบเขาห่มแล้วจะขายไปไหนเบิดรถไอติมมั้นี่ รถไอติมอากาศร้อนๆจังซี่ต้องกินไอติมเนาะทุกคนเนาะ <laughs> บ้านลำนางรองนี่บ่ทันได้แล้วดอกเด้อผู้ใดจะเดินทางกลับบ้านในช่วง สงกรานต์ที่จะฮอดนี่ก็ยังใส่ถนนแบบเก่าอยู่สองเลนคือเก่าหลังจากขึ้นเขาช่องตะโกมาแล้ว นี่ทุกคนระว่างออกจากบ้านลำนางรองมาถนนก่อนจะฮอดที่เขาเฮ็ดใหม่เนี่ยบ้านคลองหินเนี่ยก็ผิวถนนบ่ค่อยดีนะทุกคน ผู้ใดผ่านไปผ่านมาระมัดระวังผิวถนนบ่เรียบมันขรุขระนะ ระมัดระวังอันตรายนี่เพราะเขามาในเขต บ้านคลองหินเห็นบ่ บ่ได้เป็นสี่เลนนะครับเป็นสองเลนเขาแต่ว่าปูผิวถนนใหม่ ปูผิวถนนใหม่แลนถือว่าดีกว่าเก่าดีกว่าเก่า กระเทือนเฮ็ดน่าจะเฮ็ดสี่เลนแล้วเนาะ <laughs> นี่ครับโหไล่ทาง ไล่ทางย่างกว้างเลย โพดโพบักแตงโมไล่ทาง <laughs> มาจนฮอดบ้านคลองโป่งนะ ทางเขาวัดเขากระเจียวพอดีมั้งนี่เพิ่นเฮ็ดใหม่นี่วัดเขากระเจียว หม่องสะพานนี่พอเลยสะพานมานี่ก็ถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อคือเอา นี่คุขะ ห้อยปะ แล่นมาแล่นไปแล่นมาระมัดระวังเลยทุกคนเด้อมันเฮ็ดให้รถเจิดได้ อีก10 กิโลเมตรถึงที่ว่าการอำเภอโนนดินแดงโอ้ยฮ้อนอีพ่อไอ้แม่มันฮ้อนแฮง บ้านฐานเจ้าป่าบ้านน้องบอนนี่ก็เฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่เป็นช่วงนะครับทุกคนเรียกว่าบ่แม่นสี่เลนถ้าได้สี่เลนคือจะดี แต่ว่าไล่ทางสังเกตไล่ทางกว้างๆเห็นบ่นี่ บ้านหนองบอนนี่แหละแถวนี้เขาเอิ้นบ้านหนองบอนระวังช้างป่าข้ามถนน นี่หรือเพราะว่าซ้ายมือก็เป็นร้อยรูนะฮะ ดงใหญ่นะครับมีสร้างนะฮะมีเยอะเลยแหละแต่ก็ข้ามถนนนี่ผมก็บ่แน่ใจว่าข้ามช่วงเวลาใดแต่ที่เป็น เคยข้ามที่เคยเห็นนะฮะที่เคยออกข่าวที่เคยเกิดอุบัติเหตุรถชนช้างนี่ก็จะตอนเช้าประมาณตี 5ถึง6 โมง 6 โมงเช้านะครับประมาณนั้นแหละครับ ตี 5ถึง6 โมงเช้าแล้วก็ช่วงตอนแรกนะครับ ประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งอย่างประมาณนี้แหละครับระมัดระวัง ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะบ่มีข่าวว่าสร้างข้ามถนนก็ให้ทุกคนระมัดระวังบ่แน่ใจ รถขาลงกรุงเทพนี่หลายหลายคุณนะบ่หน่อยได้นี่เห็นว่านี่ ตั้งแต่ขับมานี่รถขาลงนี่หลายผมว่าเป็นเทศกาล ใกล้เคียงกับเทศกาลแล้วไปปริมาณรถหลายอยู่ บ้านป่าไม้สหกรณ์ บริเวณนี้ก็ผิวถนนบ่ค่อยดีคือกันนี่ ผิวถนนบ่เรียบดีบันไดระมัดระวังเอาทุกคนระมัดระวังเอาเวลาเดินทางกับรถใหญ่ยังกระบะที่ยกสูงนี่ก็บ่ปานใดดอกผมว่านะที่เป็นตัวสูงนะตัวใหญ่นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นตัวรถเตี้ยหรือว่ารถเก๋งหรือมอเตอร์ไซค์นี่อันตรายพอสมควรนะถนนในเขตอำเภอโนนดินแดงบริเวณนี้นะ บ้านป่าไม้สหกรณ์ เป็นทางคู่ขนานข้างนอกคุณก็อีกเลนฝั่งละ2เลน ตรงนี้ก็รวมๆโดยประมาณก็1 2 3 4 5 6 6เลนเพื่อนครับนี่6เลนทางคู่ขนาน นะครับข้างหน้าก็เป็นมออนุสาวรีย์เราสู้ที่ผมถ่ายภาพเพราะว่าจะเป็นท้ายรถหรือว่าท้ายถนนข้างหน้าเขานี่แหละครับมอนี่แหละ น่าจะขยายเป็น4เลนเนาะตรงนี้เพราะว่าจากที่สังเกตเพิ่นขยายข้างเทิงนี่เลยมอนี่ขึ้นไปนี่ เป็นกำลังขยายอยู่นี่แหละครับข้างหน้านี่ที่จริงแล้วน่าจะขยายตั้งแต่ตีนมออนุสาวรีย์นี่เนาะนี่ทุกคน นี่เห็นป่ะ นี่ถึงแล้วนี่เฮ็ดแค่นี้เองนี่ไหม ว่าท่านได้ตีเส้นลาดยางบักตอยแล้วไปบ่ทันได้แล้วนะครับลาดยางบักตอยบ่ทันได้แล้วเหลือตรงกลางเขื่อนลำนางรองนี่ทุกคนเลี้ยวขวาเขานี่เขื่อนลำนางรองนี่แหละเขาตรงนี้ละแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอยู่ เดี๋ยวจะไปเข้าทางตีนเขื่อนหรือว่าใต้สันเขื่อนลำนางรองไปเบิ่งบรรยากาศว่ามันเป็นยังไงนี่ส่วนงานขยายถนนนี่เห็นบ่นี่ บ่ทันได้แล้วนะครับเหลืองานตีเส้น เหลืองานตีเส้นเลยทุกคนเด้อระมัดระวัง นี่ครับช่วงเนี่ยบริเวณนี้เลยครับเป็นเนิน เฮ็ดให้รถเกิดอุบัติเหตุได้นะครับรถกระโดดแล้วก็เสียหลักได้ อึบอึบอึบโอ้ยนี่แหละครับเห็นปะก็คือเดี๋ยวผมจะกลับรถพาเขาไปทาง ใต้สันเขื่อนนะฮะเราจะพาเขาไปเบิ้งบรรยากาศในเขื่อนว่าคนจะหลายขนาดใดนี่กลับรถก่อน ยูเทิร์นกลางนี่ตรงนี้เขา ชาวโนนดินแดงเขาจะเอิ้นยูเทิร์นกลางนะฮะ กลับรถถ้าตรงไปก็กลับไปเขาช่องตะโกขึ้นพอละแต่ว่าเดี๋ยวจะพาเลี้ยวเขาเนี่ยสังเกต มองนี่ครับแยก นะครับซอยนี่ครับก่อนถึงปั๊มปตท.พุ่นนะฮะ สามารถไปได้แน่นี่ตรงนี้โอ้ย ฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์ดูดันไม่เกรงใจไผ่สีสมอย่างงามเลย ก็คือไปเขาช่องตะกิ้วได้ทุกคน นี่เวลาผู้ใดจะ ไปเขาช่องตะกิ้วถ้าเกิด หลังสงกรานต์นะฮะหลังสงกรานต์ต้องการเดินทางไปเขาช่องตะกิ้วนะเลี้ยวตรงนี้ละก่อนถึงปั๊มปตท.ผ่านชุมชนผ่านหมู่บ้านผ่านวัด แล้วก็ผ่านเดิน <laughs> เดินขวามือนี่แหละครับ คอกงัวคอกแพะนี่ ชุมชนนะเขาจะเลี้ยงงัวเลี้ยงแพะอยู่ในนี่แหละ นี่ครับ พอมาถึงหาแยกคลองน้ำตรงนี้ครับถ้าตรงไปก็คือ ไปเขาช่องตะกิวเนี่ยถ้าตรงไปเนี่ยไปเขาช่องตะกิว ถ้าเขาจะเลี้ยวขวาขึ้นมาเพื่อเนี่ยเพื่อที่จะไปใต้สันเขื่อนลำนางรองพาทุกคนไปเบิ้งบรรยากาศในเขื่อนลำนางรองหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะ พาไปเบิ้งพาไปเบิ้ง นี่ครับก็จะผ่านโรงเรียนนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าวิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดงนี่แหละครับ แถวบ้านเขาเอิ้นเกษตรโนนดินแดงนี่ก็จะผ่านปราสาทหนองหงส์เนี่ยครับปราสาทหนองหงส์เหมือนกับปราสาทเขาพนมรุ้งแหละแต่ว่าจะน้อยกว่า นี่ข้างหน้าของเขานี่บ่แม่นกำแพงเมืองจีนเลยทุกคน สันเขื่อน ถัดจากกำแพงนี่ไปก็จะเป็นเขื่อนเลยนะ ไปเบิ้งจะพาไปข้างในพุ่นละ คนหลายบ่เดี๋ยวมาเบิ้งว่าคนหลายบ่มื้อนี้แต่คาดว่าคนจะหลายนะ เพราะว่าอากาศร้อนวันอาทิตย์พร้อมพ่อแม่พี่น้องก็จะพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำพาไม่ไอเที่ยวเขื่อนลำนางรองนี่ เดี๋ยวจังหน่อยผมจะพาทุกคนมาย่างสันเขื่อนนี่แหละ ทีเลยอันนี้เข้าไปก่อนพาทุกคนเข้าไปเบิ้งข้างในก่อน นี่ครับ ก็ถือว่าหลายนี่จากสังเกตเบิ้งนี่รถจอดเต็มอยู่นี่ เห็นวะ คนมาหลายนะครับอากาศร้อนพ่อแม่พี่น้องก็เลยมา พักผ่อนนะฮะ มาพักผ่อน เห็นว่าร้านค้าร้านขายก็หลายอยู่หันนะ ของซื้อของกินหลายอยู่นะเห็นว่าโอ้เต็มอาญะเลยเต็มอาญะสินเลย ใจจะฮอดสงกรานต์แล้วแต่นี่แค่วันอาทิตย์ซื่อๆเด้อนี่ คุณซ้ายมือของเขาคุณกับคนเล่นน้ำเต็มอยู่ นี่เห็นบ่ รถหลาย ยังตรงไปอีกข้างนี้ก็เป็นลานสวัสดิการของเขื่อนลำนางรอง ก็จะมีหม่องห่มนั่งหม่องโต๊ะกินข้าว หม่องเล่นน้ำ นี่เห็นว่าจะมีหม่องจุดเล่นน้ำอยู่นั่นเห็นว่า น้ำปุ่นนะซ้ายมือเขานั่นแหละครับผม ผ่านเข้ามาอีกก็จะเป็นร้านค้าร้านขายของ พี่น้องโนนดินแดงที่เพิ่นเปิดร้านขายของร้านขายอาหารตามสั่งอยู่นี่แหละ ไฮไลท์อยู่นี่ก็น่าจะเป็นปลานะครับ เมนูปลาแล้วอยู่ในนี่เนาะเพราะว่าอยู่ในเขื่อนเนาะทุกคน นี่มาเที่ยวมาชมได้มาเล่นน้ำมาพักผ่อนอากาศร้อนๆนั่นสิ นี่เห็นว่า คนหลายอยู่คนหลายอยู่ โอ้ฮ้อน ที่แน่ๆอากาศฮ้อนนะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปเบิ้งบรรยากาศอยู่ทั้งสันเขื่อนนะเบิ้งสันเขื่อนลำนางรองว่าเป็นจังได นี่ ปักละเฮ็ดหยัง ขึ้นไปขึ้นไปเดี๋ยวพาขึ้นไปสันเขื่อนพาไปย่าง นี่ละสันเขื่อนแต่ว่าย้ำเช้าย้ำแลงนะแถวนี้เนี่ยคนมาออกกำลังกายนะ สันเขื่อน นี่แหละครับทุกคนย่างเข้ามา ใครแน่ถ้าห่ม บ่แดดแห้ง เพราะว่า นี่ขี้ฟ้ามันมีขี้ฟ้านี่ก็ยามแลงๆบรรยากาศก็ดีทางนี้บ่ฮ้อนครับยามแลงประมาณ5 โมง 6 โมงนะครับคนก็จะมาย่างเล่นอยู่นี่หลายแล้วก็มาออกกำลังกายตอนเช้านะอีกช่วงเวลาหนึงก็คือตอนเช้าเห็นบ่จะมีคนเล่นน้ำเต็มเลยพุ่นนะ แดด อากาศโอ้โหเต็มที่เลย เห็นบ่ นี่ละประมาณนี้ทุกคนเชิญชวนผู้ใดอยากแวะ มาเล่นมาเที่ยว อยู่อำเภอโนนดินแดงก็จะมีเขื่อนเขาเอิ้นว่าเขื่อนลำนางรองทางผ่านเลยทุกคนเวลาผู้ใดที่เดินทางกลับต่างจังหวัดบ่ว่าจะเป็นสุรินทร์ศรีสะเกษ อุบลไปทางนั้นนะฮะผ่านโนนดินแดงนี่ก็จะมีเขื่อนลำนางรองลักษณะนี้แหละ ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ EP นี้อยากเห็นผมไปถ่ายคลิปอยู่ไสก็ลองกดคอมเมนต์นะฮะมาเบิ่งว่าอยากเห็นมุมไหน ผมจะไปถ่ายหากมีโอกาสนะแต่ก็มีโอกาสหลายอยู่ที่ผมจะออกไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชม สำหรับ EP นี้สวัสดีครับ